สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องเกี่ยว การสรุปผลงานวิจัยนะครับของหลักสูตรการบริหารการจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับ บมชรุ่นที่สิบห้านะครับว่าผลของการศึกษาเนี่ยสร้างความตระหนักรู้ด้านความมั่นคงยังไงนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับหรือตำแหน่งหนึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงาน สำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับคุณวีรศักดิ์ทิพย์มนเทียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านเด่นชัย
ครับผม ครับ ถามท่านอาจารย์ฮะอันนี้ก็คือเป็นหลักสูตรของบมชของสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ นะครับเอ่อเป็นหลักสูตรนี่การบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาติซึ่งปัจจุบันเนี่ยจัดเป็นรุ่นที่สิบห้า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นผลสรุปเนี่ยในเรื่องเกี่ยวงานวิจัยที่ทำมาเนี่ยทั้งหมดแปดกลุ่ม
ใช่ครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าในเรื่องผลสรุปเนี่ยของการของงานวิจัยเนี่ยเราจะสร้างความตระหนักรู้ด้านความมั่นคง ยังไงครับ
ได้ครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังว่ากว่าที่จะได้มาเป็นแปดองค์ความรู้นะครับ ในวิธีการศึกษานะครับผู้เข้าอบรมทั้ง สี่สิบ คนซึ่งจะแบ่งออกเป็นกลุ่มละห้าคนเป็นแปดกลุ่มนะครับเราก็เริ่มจากการรับฟังบรรยายนะครับมีการฟังบรรยายแล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้เข้ารับการอบรมไปศึกษาดูงาน
ครับ อืม อืม
ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดรวมถึงมีการศึกษาดูงานใน ต่างประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยก็คือสปป.ลาว
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นนะครับทุกกลุ่มก็มีการมาระดมสมองเพื่อจัดทำเป็นเอกสารแปดเล่มให้กับ ทางหลักสูตรนะครับซึ่งทั้งแปดเล่มนี้ทุกกลุ่มก็มีการนำเสนอผลงาน
ครับ
ผ่านมาเรียบร้อยนะครับซึ่งในแปดเล่มนั้นนะครับผมขออนุญาตว่ามีทั้งหมดแปดเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์
ครับ ครับ การที่เราแบ่งห้าคนเนี่ยกลุ่มละห้าคนเนี่ยก็คือมาจากหลายหลายหน่วยงาน
ถูกต้องครับ
ซึ่งเพื่อเราจะได้มีความความหลากหลายในเรื่องมุมมองความคิด
ถูกต้องครับ
เราเอาในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้ในเรื่องกับการฟังบรรยายแล้วก็การดูงานในแต่ละที่แล้วก็องค์ความรู้ที่ในแต่ละหน่วยงานที่คนที่ ที่สังกัดอยู่เนี่ยมาหล่อหลอมออกมาเป็นงานวิจัย
ถูกต้องครับ
อืม
ก็คือผู้เข้าอบรมนะครับมีมาจากสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มข้าราชการข้าราชการก็แบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนที่เป็นข้าราชการหน่วยงานด้านความมั่นคง
ครับ ครับ
กับข้าราชการในส่วนที่ เป็นส่วนสนับสนุนงานด้านความมั่นคง กลุ่มที่สองเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม ครับ
และกลุ่มที่สามเป็นเอกชนนะครับนี่ก็คือ
ซึ่งจะมีส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ ก็จะมีสัดส่วนที่มาเรียนหลากหลายครับตามนี้
ครับ
แล้วก็ในการแบ่งกลุ่มทุกกลุ่มก็จะมีองค์ประกอบทั้งสามส่วนไปอยู่ด้วยกัน
ครับ อืม ครับผม แล้วงานเนี่ยที่เราแบ่งเป็นหัวข้อเนี่ยทั้ง แปด กลุ่มเนี่ย
ครับ
ในแต่ละหัวข้อเนี่ยยังไงครับอาจารย์ครับ
เรามีแนวคิดแบบนี้ครับ เรากำหนดไว้ว่าในการสร้างอนาคตประเทศไทยเนี่ยวันนี้ตามนโยบายรัฐบาลก็คือสามแกนหลัก
ครับ
ในเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐาน ในเรื่องของอุตสาหกรรม ยานยนต์ ทั้งในเรื่องของด้านการเงินนะครับ นี่สามตัวหลักเนี่ยจะมีโอกาสในการสร้างอนาคตประเทศไทยเช่นไร รวมถึง
อืม
ภัยคุกคามรูปแบบใหม่มีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คือ ธีมหลักที่กำหนดให้ นักศึกษานำไปคิดหัวข้อในการจัดทำเอกสารครับ
ครับ คราวนี้ เอ่อ แล้วหัวข้อเนี่ยที่ออกมาเนี่ยแบ่งเป็นสามเป็นแปด
ใช่ครับ
อยากให้ท่านอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าในแปดหัวข้อเนี่ย
ครับ
เอ่อ มันหัวข้ออะไรบ้าง และในแต่ละหัวข้อเนี่ยมีประโยชน์ของมันเนี่ยที่ทราบว่าสามารถเนี่ยมาต่อยอดจากงานวิจัยได้ในเรื่องเกี่ยวกับการตระหนักรู้ในด้านความมั่นคงได้คืออะไรบ้างครับ
ได้ครับ งั้นผมขออนุญาตไล่ไปทีละหัวข้อนะครับ จากแปดหัวข้อนะครับ เริ่มจากหัวข้อแรกเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เป็นการผนวกรวมกันระหว่างภูมิศาสตร์นะครับ location ของพื้นที่กับในเรื่องของคำว่ารัฐศาสตร์นะครับ
ครับ อืม
สองคำนี้มีความเชื่อมโยงเช่นไรนะครับ เราก็มาโฟกัสในปัจจุบันนะครับ ในภูมิรัฐศาสตร์สำคัญของโลก ก็หนีไม่พ้นสหรัฐ รัสเซีย จีนนะครับ รวมถึงในเอเชียก็จะมีญี่ปุ่น เกาหลี อินเดียนะครับ
ครับ
นี่และอีกสำคัญ ภูมิรัฐศาสตร์สำคัญก็คือจุดที่มันเป็น ความขัดแย้งในพื้นที่ เช่นทะเลจีนใต้ ลักษณะนี้นะครับ จากตัวนี้ เขาก็มองว่าผลการศึกษาพบว่า กรณีมีความขัดแย้งถึงขั้นการทำสงครามก็ก่อให้เกิดความเสียหายในระดับชีวิตบาดเจ็บนะครับ ในขณะที่ยังไม่เกิดปะทะถึงขนาดนั้นก็จะมีผลในด้านเศรษฐกิจ
อืม
ด้านความมั่นคงพลังงานอะไรต่างๆ ลักษณะนี้นะครับ ข้อเสนอก็คือ ประเทศไทยจำเป็นต้องดำเนินนโยบาย ในลักษณะที่ให้ความร่วมมือกับ มหามิตร ทั้งโลกนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อเสนอของเล่มที่หนึ่ง
คือ คือเหมือนกับเพื่อนบ้านเนี่ยเราหนีไม่ได้
ถูกต้องครับ
ยังไงเนี่ยแทนที่เราจะสร้างประโยชน์ร่วมกันยังไง
นะครับ ใช่ครับ อันนี้เราก็มีความร่วมมือในระดับภูมิภาค
ครับ
ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ทั้งประเทศรอบบ้าน ประเทศในอาเซียน
อืม
และประเทศในเอเชียรวมถึง
ครับ
ในระดับมหาอำนาจเรามีความร่วมมือทุกมิติครับทั้ง
ครับ อืม
ความร่วมมือสองฝ่ายหลายฝ่ายนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือให้ตระหนักรู้ว่าในพื้นที่ในภาพจริงๆเนี่ยในภูมิศาสตร์เนี่ยของประเทศไทยอยู่ตรงส่วนไหน
ครับ ใช่ครับ
เรา เอ่อ ผลประโยชน์ในแต่ละส่วนเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่เราจะอยู่ยังไงเนี่ยให้มัน
ถูกต้องครับ
ให้เอ่อได้เกิดประโยชน์ด้วยกัน
ถูกต้องครับ นั่นก็คือเล่มที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ส่วนเล่มที่สองนะครับ เป็นเรื่องของผลกระทบและแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับ
อืม ยังไงครับ
วันนี้นะครับจากความรวดเร็วของเทคโนโลยีนะครับ ปรากฏว่า ในประโยชน์ก็มีโทษก็คือก่อให้เกิดคดีอาชญากรรม
ครับ
ออนไลน์เยอะแยะนะครับ แล้วก็ การตามเทคโนโลยีของคนมีความแตกต่างกันนะครับ
อืม
ส่งผลกระทบทั้งด้านสังคมนะครับ ก็คือมีการโจรกรรมข้อมูล มีการหลอกโอนเงิน มีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ในขณะที่ด้านความมั่นคงก็ได้นำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ ในขณะที่ด้านการเมืองก็อาจจะมีการนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ นี่ก็คือในผลกระทบของการนำเทคโนโลยีที่ท่านมาใช้วันนี้นะครับ ในการแก้ไขเราต้องแก้ไขในสองมิติในด้านของเขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ก็คือเรามีการเตรียมในด้านของโครงสร้างให้พร้อมนะครับ
ยังไง
ในขณะเดียวกันเราต้องมีการวางยุทธศาสตร์ว่าในอนาคตประเทศไทยต้องเป็นศูนย์กลางดิจิทัลในระดับภูมิภาคนี้
อืม
ในขณะที่ด้านซอฟต์แวร์ เราจะต้องอาวางคนพัฒนาคนให้มีความรู้เทียมเท่ากับเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ รวมถึงเราต้องมีความพร้อมในเรื่องของธุรกิจพาณิชย์ของอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อืม
นี่ก็คือในส่วนของเล่มที่
อันนี้ผลของการศึกษาก็คือเหมือนกับว่าต้องการให้เอ่อในแต่ละหน่วยงานทุกเครือข่ายเนี่ยมีความพร้อมในทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์รวมถึงประชาชนผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม
ในเรื่องเกี่ยวเนื่องนะครับ มีอีกหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องที่สาม เป็นเรื่องการเงินดิจิทัลกับผลกระทบด้านความมั่นคงนะครับ
ยังไงครับ
วันนี้จะเห็นได้ว่าต่างประเทศเริ่มมีการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบดิจิทัล
อืม
แต่ไทยพร้อมหรือยังครับ วันนี้เล่มนี้จะเป็นในเรื่องของการสร้างโอกาสให้กับประเทศไทย
ครับ
แต่ปรากฏว่าปัญหาของการศึกษาเพราะว่าเรายังไม่พร้อมนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ระบบต่างๆมันยังไม่เสถียร ต้นทุนก็มีเยอะ ยังไม่เป็นที่ยอมรับนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากจะนำเรื่องนี้มาใช้ ก็มีข้อเสนอว่าเราจะต้องมีการวางระบบโครงสร้างของดิจิทัลให้พร้อมมากกว่านี้ก่อน
อืม
ถึงจะนำมาใช้อย่างจริงจัง สอง จะต้องมีการวางรากฐานด้านกฎหมาย ในเรื่องของข้อมูลนะครับ สาม ต้องยกระดับประสิทธิภาพในการกำกับดูแลในเรื่องของการควบคุมการรักษาความปลอดภัยนะครับ ท้ายสุดนะครับ วันนี้เรามีข้อเสนอว่ายังยังคงไม่อนุญาตให้มีการทำธุรกรรมด้วยเงินสกุลดิจิทัลเพื่อลดความเสี่ยงของประเทศก่อน
อืม ก็คือถ้าเกิดยังไม่พร้อม มันก็มีโอกาสที่ข้อมูลจะถูกผู้ก่อการร้ายหรือมาโจรกรรมได้
ถูกต้องครับ
แต่ยังไงเรื่องพวกนี้ก็หนีไม่พ้น
ถูกต้องครับ
ยังไงเนี่ยก็คือต้องเตรียมความพร้อม
ใช่ครับ
แล้วก็ให้คนที่ทั้งผู้ใช้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีความเข้าใจ
ถูกครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสสูญเสียมากกว่าได้มา
ถูกครับ วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มีการนำเสนอข้อมูลให้กับ สังคมและประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่องว่าอนาคตเนี่ยเราคงหลีกหนีไม่พ้นต้องใช้นะครับ
อืม ครับ
วันนี้ควบคู่กันนะครับ ทั้งมีการกำหนดมาตรการเฝ้าระวังและการส่งเสริมให้คนมีความรู้เท่าทันนะครับนี่ก็คือในเรื่องที่สามนะครับ
ครับ
ต่อยอดเรื่องที่สี่นะครับ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องของ ยานยานยนต์แล้วล่ะ วันนี้ในเรื่องของการที่จะนำยานยนต์ อี วี นะครับมาใช้ในไทยจะเป็นเช่นไรนะครับ
อืม
ทางกลุ่มนักศึกษาเขามองว่าวันนี้นะครับ ในภูมิภาคเรานะครับ ญี่ปุ่นเป็นตลาดผลิตรถยนต์หลักนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ รถยนต์ที่สันดาปภายในที่ใช้น้ำมันเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหามลพิษเยอะ
อืม
วันนี้ถ้าหากมาใช้รถ พลังงานไฟฟ้าไทยจะมีความพร้อมขนาดไหนนะครับผลก็คือว่าวันนี้นะครับโอกาสเรามีเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศ
อืม
ที่เป็นเหมือนกับว่า ผู้ผลิตก็มาตั้งฐานการผลิตที่นี่ เพราะฉะนั้นโอกาสมาละเรามีระบบห่วงโซ่คุณค่า
ครับ อืม
นะครับ ในระบบห่วงโซ่อุปทานที่แข็งแกร่งนะครับ สอง แรงงานเรามีความเชี่ยวชาญและมีฝีมือ แล้วก็เรามีนโยบายและสิ่งจูงใจของภาครัฐในการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุน
ครับ
และก็ที่สำคัญนะครับ ตลาดรถยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม
วันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเริ่ม หันมาให้ความสำคัญกับการใช้รถ พลังงานไฟฟ้านะครับแต่มีอยู่ประเด็นหนึ่งครับที่ทางนักศึกษาได้เสนอก็คือในการเร่ง
อืม
สร้างสถานีชาร์จให้ครอบคลุมทั้งประเทศนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้ต้องเข้าใจว่า ระยะทางที่ไปได้ไกลที่สุดก็อยู่ไม่เกิน สี่ร้อย กิโลเมตร
ครับ
ต่อคัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ จะต้องมีการสร้างสถานีสถานีชาร์จ
อืม
ไฟฟ้าให้ครอบคลุมทุกเส้นทางหลักของประเทศไทยครับ
เหมือนสาธารณูปโภคให้มันมีการรองรับให้พร้อมเพรียง
ถูกต้องครับ
ครับผม
นี่ก็คือในเล่มที่สี่นะครับ
ครับ เล่มที่ห้า
เล่มที่ห้านะครับ เล่มที่ห้านี้เป็นเรื่องของ ระบบราง
ครับ
นะครับ ที่เกิดจาก การที่ประเทศจีนนะครับ มี ขยายเครือข่ายของการพัฒนา ระบบ เส้นทางด้วยระบบรางนะครับ
ครับ
ทางกลุ่มนักศึกษานะครับ ก็มีการ สนใจว่า ในกรณีนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ เราจะมีการวางกลยุทธ์เช่นไรนะครับ
ครับ
อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็เนื่องจากว่าเส้นทางนี้ พาดผ่านประเทศรอบบ้านเราทั้งสปป.ลาว
ครับ
กัมพูชานะครับ ถ้าหากจะต้องไปถึงสิงคโปร์ เราก็มีการทำสวอตหรือว่าหาจุดแข็ง
อืม
จุดอ่อนโอกาสและภัยคุกคามนะครับ เบื้องต้นเขามีการศึกษาในเรื่องของสวอตในด้านภูมิรัฐศาสตร์ของไทยกับนโยบาย ของจีนนะครับ ในเรื่องของ Belt and Road Initiative นะครับ ปรากฏว่าใช่ครับ
One Belt One Road อืม
จุดอ่อนของไทยนะครับ ก็คือว่าเรายังไม่มีระบบเทคโน เทคโนโลยีระบบรางของไทยเราไม่มีระบบของตัวเองนะครับรวมถึงเราไม่มีอุตสาหกรรมเหล็กกล้าและก็วัตถุดิบแต่เรามีจุดแข็งคือเรามีเงินลงทุนในประเทศนะครับแล้วก็
อืม โอ้
เส้นทางยังไงก็ต้องผ่านไทยนะครับ
นี่ก็คือเส้นทางทางภูมิศาสตร์
ใช่ครับ
ทางภูมิประเทศเราได้เปรียบเพราะว่าจากเหนือลงใต้ยังไงก็ต้องผ่านเรา
ถูกต้องครับ ต้องผ่านเราเพราะฉะนั้นโอกาสก็คือละจากที่ท่านอาจารย์เด่นว่าภูมิรัฐศาสตร์ของไทยสามารถใช้เป็นข้อต่อรองในการสร้างดุลยภาพของประเทศมหาอำนาจในภูมิภาคและนอกภูมิภาคได้แต่มันก็ยังมีภัยคุกคามก็คือผลกระทบในเรื่องของ
อันอืม ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
และรวมถึงราคาพลังงาน
ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือในจุดอ่อนจุดแข็งในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับแล้วมาดูต่อในด้านเทคโนโลยีนะครับพบว่าวันนี้นะครับจุดอ่อนของเราระบบตั๋วเราเนี่ยยังแยกจากกัน
อืม
นะครับของ Mass Transit ของไทยนะครับจุดแข็งของคนไทยนะครับวันนี้เราคุ้นเคยกับการใช้ระบบดิจิทัลกับบัตรสวัสดิการของรัฐแล้วล่ะนะครับ
ครับ อืม
โอกาสดังนั้นเรานำเทคโนโลยีติดตามวิเคราะห์ประเมินผลแบบเรียลไทม์มาใช้ได้นะครับสุดท้ายที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับภัยคุกคามเรื่องไซเบอร์ต้องระวังนะครับ
ครับ อืม
มีกลุ่มคนที่หวังดีและก็ไม่หวังดีพร้อมที่จะดึงข้อมูลส่วนบุคคลของท่านไป
ก็ต้องต้องระวังในเรื่องพวกนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
ฮะ แล้วผลการศึกษาในหัวข้อต่อไปครับอาจารย์ครับ
หัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการความมั่นคงด้านพลังงาน
ครับ
ครับเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติวันนี้นะครับการใช้พลังงานของประเทศไทยค่อนข้างที่จะมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างความมั่นคงของชาติเนื่องจากว่าแนวโน้มการใช้พลังงานเนี่ยจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนโยบายในการที่จะเร่งให้ประเทศไทยเป็นฐานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับทำให้ความต้องการใช้พลังงานมีมากขึ้นพลังงานนี่มีตั้งแต่พลังงานน้ำมันนะครับพลังงานไฟฟ้าพลังงานน้ำต่างๆนะครับดังนั้นทางกลุ่มก็มีการสรุปผลว่าในเมื่อความต้องการใช้มีเยอะนะครับ
ครับ อืม
ในขณะที่อุปทานบางครั้งบางตัวมีไม่เพียงพอดังนั้นเราจำเป็นต้องจัดทำแผนพลังงานชาติให้พร้อมและให้เสร็จโดยเร็วนะครับสองในแต่ละพลังงานจะต้องมีการศึกษาความเหมาะสมของกฎหมายที่เกี่ยวข้องสามนะครับส่งเสริมให้อุตสาหกรรมใหม่นำการใช้พลังงานส่วนเกินมาใช้ประโยชน์นะครับ
อืม อืม ครับ
ท้ายสุดจะต้องสร้างความตระหนักรู้ด้านการจัดหาการใช้พลังงานทั้งผู้ที่รับผิดชอบโดยตรง
อืม
ประชาชนที่เกี่ยวข้องรวมถึงสังคมนะครับนี่ก็คือในเรื่องของพลังงาน
ให้ใช้ประโยชน์ของพลังงานอย่างประสิทธิ์ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล
ถูกต้องครับ
อาจารย์ครับ แล้วก็หัวข้อในเรื่องความท้าทายของ บี ซี จี อ่ะ Economy คืออะไรฮะ
บี ซี จีนะครับวันนี้ทางกลุ่มเขามุ่งเน้นในการศึกษาว่าการนำ บี ซี จี มาส่งเสริม
ครับ
การท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมในไทยเนี่ยนะครับมันจะทำได้อย่างไรนะครับวันนี้นะครับจากในช่วงที่ผ่านมานะครับมันจากวิกฤตโควิดนะครับก็ทำให้การท่องเที่ยวของเราเบาบางลงไปนิดนึงวันนี้กลับมาฟื้นฟูแล้วนะครับอย่างนี้ถ้าความท้าทายเขามองว่านะครับปัญหาการท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับขีดความสามารถของนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ อืม
กรณี บี ซี จี นะครับ ก็เน้นในเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพ ในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียว ถูกไหมครับ
ครับ
นี่ก็คือจุดขายในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หวนกลับเข้ามาใหม่นะครับ
อันนี้คือจริง ๆ ก็คือจุดแข็งของในประเทศไทยด้วย
ถูกต้องครับ ดังนั้นนะครับ เขาก็มองว่าเราควรตระหนักให้เห็นว่าการบริหารจัดการการท่องเที่ยวในเชิงชีวภาพนั้น เราเน้นแค่ในเรื่องของกำไรที่ไม่ใช่รายได้นะครับกำไรที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเห็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่มีความสำคัญของประเทศไทย
อืม
เพื่อให้เข้าไปบอกต่อกับคนอื่นๆนะครับ
เหมือนกับเป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้มีต่อไปนะครับ ก็คือวันนี้เราต้องสร้างสมดุลระหว่างการท่องเที่ยวในเชิงที่มุ่งในรายได้นะครับ เพื่อดึงเงินเข้าประเทศกับในการส่งเสริมการท่องเที่ยวชีวภาพ
อืม
หรือว่าด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ balance กันให้ได้ในสองอย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ถ้าหากการท่องเที่ยวในเชิงชีวภาพมีการเติบโตสูงนะครับ ก็จะทำให้สังคมวิถีชีวิตของประชาชนที่เกี่ยวข้องกับแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้เติบโตตามไปด้วยครับ
ครับ ซึ่งในนี้มันก็คือจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่ง
นี่นะครับ หัวข้อสุดท้ายตอนนี้นะครับประเทศไทยถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการนำซอฟต์พาวเวอร์มาใช้เพื่อดำเนินนโยบายต่างประเทศของไทย
ครับ
มีความเกี่ยวเนื่องก็คือวันนี้นะครับ ยุทธศาสตร์ด้านต่างประเทศของไทยในการ ห้า เอส มันมีตั้งแต่ในเรื่องของเน้นในด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ เน้นในเรื่องของการความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศ ให้มีความยั่งยืนนะครับ และประเด็นที่สาม ให้มีมาตรฐาน ประเด็นที่สี่ ก็คือให้มีฐานะและบทบาท มีเกียรติภูมิ แล้วก็มีกายภาพและบูรณาการ
ครับ
จาก ห้า ประเด็นนี้นะครับ เรามีเขาเรียกว่าอำนาจละมุนนะครับก็คือ ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
นี่หลากหลายตัวนะครับ ที่ประเทศไทยสามารถนำไปใช้ เช่น ศิลปะวัฒนธรรม
อืม
กีฬาต่างๆมวยไทยอย่างนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของไทยนะครับ เราจำเป็นจะต้องสร้างบทบาทที่สร้างสรรค์ของไทย ทั้งในภูมิภาคอาเซียน เอเชีย และก็ในเวทีโลกนะครับ
ครับ
นอกจากนี้รอบๆบ้านเรา เราต้องมีความเป็นปึกแผ่น เนื่องจากว่าวัฒนธรรมเรามีความคล้ายคลึงกันนะครับเนื่องจาก
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ยมีการอ้างอิงหัวข้อต่างๆนะครับ สาม เราต้องมีการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมร่วมกัน ท้ายที่สุดนะครับ เราต้องมีการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศด้านความมั่นคง
อืม
นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ พอเรารู้ว่าเราจะทำเช่นไรนะครับ มันก็นำไปต่อนะครับ ว่าวันนี้ข้อเสนอในการขับเคลื่อน ซอฟต์พาวเวอร์ ในต่างประเทศของไทย มีข้อเสนอที่ทางกลุ่มนักศึกษาได้ศึกษาไว้ สอง ลักษณะ เป็นเชิงนโยบายนะครับ
ยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็คือว่า ควรให้การขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เป็นวาระแห่งชาติ
อืม
สอง จะต้องมีการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงต่างประเทศกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ กิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ประเด็นที่สามก็คือจะต้องมีการส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกันของประเทศ ในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะประเทศรอบบ้าน
อ๋อไม่ใช่เฉพาะประเทศประเทศไทยประเทศเดียว
ถูกต้องครับ เนื่องจากซอฟต์พาวเวอร์บาง ผลิตภัณฑ์มีความคล้ายคลึงกันในภูมิภาคนี้
อืม อย่างง่ายๆคือมวยเนี่ยบางทีเนี่ยมวยเขมรมวยลาวมวย
ใช่ครับมีมวยไทยอะไรลักษณะนี้นะครับ
พม่าก็ยังก็ ก็เหมือนกัน
มีทั้งมวยมีทั้งการแสดงรำมีทั้งโขนลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือในเชิงนโยบายและในเชิงปฏิบัตินะครับ
อืม ครับ
ควรส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรทุกระดับที่มีคุณภาพถูกไหมครับมีแต่นโยบายไม่มีผู้ปฏิบัติทำเป็นไปไม่ได้ครับและหลังจากนั้นต้องให้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานและองค์กรระดับโลก ได้ตระหนักรู้ อันที่สามเราต้องสร้างเครือข่ายของชุมชนคนไทยในต่างประเทศด้วยเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับเราท้ายสุดนะครับ
ครับ
จะต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในการขับเคลื่อนเครือข่ายนี้โดยเฉพาะ
ครับผม
นะครับ
ท่านอาจารย์ครับจากที่คุยเนี่ยแปดหัวข้อเนี่ยมาจากสามแกนหลักก็คืออันแรกที่เราวางไว้ก็คือต้องเป็นในเรื่องเกี่ยวโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ อันที่สองก็คือต้องเป็นอุตสาหกรรม
ครับผม
และเป็นอุตสาหกรรมประเภทยานยนต์ แล้วก็เป็นภาคการเงินเพื่ออนาคต
ครับ
อันนี้ก็คือรวม
ถูกต้องครับ
มาจากสามหัวข้อ อันนี้ก็คือเป็นแนวความคิดเนี่ยในการกำหนด ในเรื่องการทำหัวข้องานวิจัย
ใช่ครับ
อยากจะถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยเราได้ผลสรุปเนี่ยประโยชน์ ของการศึกษาเนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับจากที่เรา แบ่งแปดหัวข้อนะครับขออนุญาตว่า ในสามแกนหลักนะครับในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ระบบราง นะครับแล้วก็ในเรื่องของที่เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมก็เป็นรถ อี วี นะครับแล้วก็ธนาคารก็เป็นเรื่องการเงินแบบ บี ซี จี ท้ายสุดนะครับ ประโยชน์ที่จะได้ประโยชน์ที่จะได้
ครับ
มีสี่ประเด็น
ครับยังไงครับอาจารย์ครับ
ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้
ครับ
ด้านความมั่นคงที่มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับสามแกนหลักที่ผมเรียนท่านอาจารย์เด่นชัยไว้ล่วงหน้าเมื่อกี้แล้วนะครับ
ครับ
อันนี้นะครับ การสร้างความตระหนักรู้เนี่ยให้ทั้งสังคมประชาชนประเทศนะครับรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าเนี่ยวันนี้นะครับได้ตระหนักรู้เห็นถึงโอกาสที่เราจะพัฒนาในอนาคตสอง
อืม
ผลลัพธ์ของการศึกษาในแปดเล่มนี้นะครับ สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการจัดทำแนวทาง
อืม
นะครับและก็ข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงของประเทศ
เพราะอันนี้ถือว่าเป็นในแต่ละหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ถูกต้องครับ
ก็คือถือว่าเป็นแนวแนวผลของการศึกษาเป็นแนวในเรื่องการไปต่อยอดได้
ถูกต้องครับ
อืม
เราต่อยอดต่อด้วยการที่ว่าภาคีเครือข่ายของเรามีทั้งภาคราชการทั้งที่เกี่ยวข้องโดยตรงโดยอ้อม
อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ข้อที่สามด้วย
ข้อที่สามครับ
คือภาคีเครือข่ายไงอาจารย์ครับ
ภาคีเครือข่ายทั้งด้านราชการนะครับด้านเอกชนด้านประชาชนนะครับ
อืม
ก็จะเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ในการที่จะช่วยการสนับสนุน ในการรวบรวมข้อมูล หรือว่ามีส่วนร่วมในการแจ้งเตือนข่าวสาร
อืม
ที่มันจะกระทบต่อความมั่นคงนะครับทำให้เราลดขั้นตอนในการทำงาน และก็ลดงบประมาณในการใช้จ่าย แล้วก็ในข้อที่สี่นะครับประเทศชาติและสังคมนะครับสามารถรับรู้ถึงข้อเท็จจริง และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของการรับผิดชอบปัญหาด้านความมั่นคงในการสร้างความตระหนักรู้
อืม
ซึ่งจะนำไปสู่การเฝ้าระวังระงับยับยั้งป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงของประเทศชาติได้ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยภัยคุกคามใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้มาอย่างที่เป็นแบบฮาร์ดแวร์หรือสามารถจับต้องได้
ต้องครับ ครับผม
บางทีเนี่ยมาโดยที่ไร้รูปแบบ
ถูกต้องครับ
ไร้กลยุทธ์
ครับ
การที่มีภาคีเครือข่ายแล้วก็การสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนเนี่ยมันก็จะทำให้ลดกระบวนการลดขั้นตอนได้
ถูกต้องครับ
อืมครับผมอยากให้เนี่ยฮะท่านอาจารย์ช่วยกล่าวฝากทิ้งท้ายนะครับในกรอบเนี่ยแนวความคิดการเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยของหลักสูตรนะครับของบมชเนี่ยฮะหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ได้ครับผมมีอยู่สองประเด็นนะครับ
อะไรครับ ครับ
ประเด็นแรกนะครับเนื่องจากว่าหลักสูตรของเรานะครับ ภาคีเครือข่ายเริ่มให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับในเรื่องนี้นะครับที่นำความ
ครับ
ตระหนักรู้เนี่ยไปไปร่วมกันดูแลประเทศนะครับเราก็มีการขยายระยะเวลาในการประกาศรับสมัครนะครับแล้วก็ เลื่อนเวลาในการเปิดเรียนจากพฤศจิกาเป็นมกรานะครับเพื่อให้ภาคีเครือข่ายได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วม เรียนรู้กับเรามากขึ้นสอง ภาคีเครือข่ายทุกคนเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญในการแก้ไขปัญหา เหล่านี้อยู่แล้วนะครับเราก็เพิ่มการมีส่วนร่วมด้วยการให้เขาได้มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมรุ่นและรวมถึง ผู้ดูแลหลักสูตรนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการให้เครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วมกับหลักสูตรของเรามากขึ้นครับ
ครับผมอยากในท้ายนี้อยากให้ท่านอาจารย์ ได้ ฝากทิ้งท้ายนะครับให้กับท่านประชาให้ประชาชนเนี่ยที่สนใจหรือ ภาคเอกชน อันนี้คือเรารับภาคเอกชนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ วันนี้นะครับหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาติกำลังจะเปิดรุ่นที่สิบหกนะครับเราจะเปิดรับสมัครตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ จะมีการ เปิดเรียนนะครับตั้งแต่มกราจนถึงเดือนพฤษภานะครับเราเรียนทุกวันพฤหัสและก็วันศุกร์นะครับ
ครับผมอันนี้เป็นหลักสูตรของสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
ถูกต้องครับ
ครับผมครับวันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการ การหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับหรือตำแหน่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับคุณวีรศักดิ์ทิพย์มนเทียนครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับนี่คือหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งนะครับที่ในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาติซึ่งสร้างความตระหนักรู้ให้กับ ภาคีเครือข่ายนะครับที่จะร่วมเป็นมาสร้างประโยชน์ในด้านความมั่นคงนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่ วันอาทิตย์ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งครับผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ